ฮัลโหล สวัสดีค่ะวันนี้หนูกับเพื่อนหนูจะไปกินปิ้งย่างเกาหลีนะคะ อันนี้จะเพื่อนนะจ๊ะ ก่อนไปหนูจะ ชั่งน้ำหนักนะคะ หนูจะชั่งน้ำหนักนะคะ ตอนนี้ประมาณจะ40ประมาณ40 47แหละ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าจะตอนกลับมาหนูจะน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ ต้องใส่หมวกนะคะ เพราะว่าฝนตกอยู่ อันนี้จะเพื่อนจะไปแล้ว รอรีบอยู่ค่ะ มาแล้วจะลงข้างล่างแล้วค่ะ เนี่ยจะเพื่อนบ๊ายบาย รออะไรคะพี่
कति दाम दिएको?
อ๋อ เขาบอกว่าเขาสวยมาก หล่อบาทเพราะว่ามันไม่เอากี่การ์ดมา แล้วก็เปิดประตูไม่ได้ด้วย ต้องรอฝนก็ตกหนักมากด้วย เนี่ยจะนั่งวินไปนะคะ สองคน แล้วก็ฝนก็หยุดนิดหน่อยค่ะ รออะไรคะพี่
ตุนน้ำมัน
เหรอ <laughs> เพราะว่าพี่วินเขาจะในมอเตอร์ไซค์มันไม่มีน้ำมันไง ก็เลยรอเติมน้ำมันอยู่ ถึงแล้วนะคะ ปิ้งย่างเกาหลี เป็นยังไงดีแม่ กินเยอะมากเลยค่ะเนี่ย น่ากินมากเลยนะคะเนี่ย หนูจะชอบซอสเนี่ย อร่อยมากเลยแต่กลัวอ้วนมากเลยค่ะ ชนแก้วกับเพื่อน หมูยั่วๆเลยจ้า
कति राम्रो देख्ने कि अनि कति राम्रो देख्ने कि अझै एउटा खायो होला।
ไม่ไหวแล้วอ่ะ กินของมันๆเสร็จแล้วก็ต้องกินต้องกินไอติมหวานสักหน่อยมันไม่ได้หวานนะมันเปรี้ยวอ่ะ เพื่อนหนูว่าเขาลดน้ำหนักอยู่แล้วเห็น <laughs> น้ำมันเต็มเลยมันเครียดมากเลยมันกินเสร็จแล้ว <laughs> หนูว่าเครียดเหมือนกันนะว่าหนูก็ลดเหมือนกันอะแต่มันทนไม่ได้อะแต่อยากกินไง กินเสร็จแล้วนะคะ จะถึงห้องเป็นอะไรอะเครียดเหรอ <laughs> ไม่อร่อยเหรอ ถึงห้องแล้วนะคะเนี่ยเพื่อนมึงเดาว่า เท่าไหร่อ่ะ
48 49
ตายตาย <laughs> โอเคเดี๋ยวจะ ชั่งให้ดูนะจ๊ะ อุ้ย 47.5 Almost gonna be 48 หลังจากชั่งน้ำหนักก็โอเค ยังใช้ได้อยู่ค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะมันเกิน แค่นี้นะ บ๊ายบายนะคะ กดติดตามให้หนูด้วยนะจ๊ะ มึงหัวแล้วทำไมวะ แค่นี้บ๊ายบาย